<laughs> ใช่แล้วก็แบบเฮ้ยอาทิตย์นี้คือแบบอะไรเอ่ยมากอะไรเงี้ย
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ไส้กรอกมันอ้วนหรือเปล่าวะ
อ้วน
ไส้กรอกใครว่าอ้วน
แพลวจ้า
ไม่เห็นจะอ้วนตรงไหนเลย
กินไข่ไหม
นั้นแกะไว้แล้วนี่หว่า
ทำไมเธออิ่มอ่ะ ทำไมเราไม่อิ่ม
เฮ้ยโทษโทษ โทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจ
นิสัย จริงเลย
นิสัยดีชิมิระอีกแป๊บเดียวเท่านั้น
อะไร
ฮะ
คืออะไร
ทำไมไม่กินออนเซ็นอ่ะน้องเบน
ไม่เอาอ่ะ
ออนเซ็นแกะง่ายเวอร์
ขอใช้ช้อนหน่อยนะ ฉันมีความรักให้เธอ
หายใจ
หืม
รู้สึกสงสารน้องยังไงไม่รู้ กินนะแพลว
ไม่ไม่กินแล้วอิ่มมาก
อันเล็กไม่อ้วนนะ
นั่นแหละเราอิ่มแล้วตอนเย็นกินเยอะมาก
กินด้วยดิ
ไม่กินอีก
อ๋อคิดว่าไอ้นั่น
ขนมปัง
ดีมากเลยถ้ามันช่วยล้างน้ำเปล่า
ได้ กินขนมปังดิโชว์จะได้ปังปัง
ใช่ พี่พูดปุ๊บได้เลยเห็นปะ แต่โอ๊ย เกือบไม่ลง
เป็นไรเนี่ยติดเพลงนี้จังก็ดีกว่าไม่มี ได้พักหรือยังเนี่ยพี่โจ๊กอ่ะ ได้พักเนี่ย
วันแล้วเนี่ย
โจเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดเรียบร้อยแล้วจ้า
อืม
ไปเที่ยวต่างจังหวัด จริงอ่ะ
ทำไม
ไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยเหรอ
เรื่องนั้นแน่เลย นางพูดก่อนออกจากบ้าน
แล้วสรุปวันนั้นเข้าใจอ่ะที่บอก
เออเข้าใจแต่วันนั้นแหละ
ตามนั้น
ตรงนั้นเลยอ่ะ
เพิ่งเข้าใจ
เข้าใจตรงนั้นเลย พอนึกนึกนึกนึงก็นึงละ
เด็กตัวหาแล้วไงคะเออ เด็กๆไปอาบน้ำนอน
พี่อย่าไปล้าง
พี่ไม่ไหวแล้ว
เหงาเหรอ
มีความสุขไหมพี่เมย์
ความสุขอะไรครับ
ได้กลับเข้ามาเรียนเนี่ย
ความสุขดี
สนุกนะ
แต่เหนื่อยแต่สนุกชอบ
อืม ยอมรับว่าเหนื่อยฮะ
ฮะยอมรับว่าเหนื่อยมาก
มาวีคที่แล้วนะ มันจะเหนื่อย
ฮะ
ต้องมาครั้งนี้แล้วพี่
ยิ่งกว่านี้ล้านเท่า
จริงๆมันถ้าเกิดพี่นอนพอมันจะไม่เหนื่อยเลยมันมันเหนื่อยแค่มันนอนไม่พอด้วย
พี่ก็ไปนอนเลยตอนนี้ไม่ต้องอาบน้ำ
อะไรนะ
เออเป็นก็กะอยู่เหมือนกันว่าจะนอน
ไม่ต้องอาบน้ำ
เออรีบรีบไปนอนเถอะ
เลยไม่อาบน้ำ ฮะ จริงเหรอ
รีบรีบไปนอนทำไม
พี่จะไม่อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำนี่ <laughs> บ้า
ตกใจนี่ก็กินอยู่ได้
มันไม่นอนแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลย
วีคที่แล้วเหนื่อยกว่านี้ปะ
วีคที่แล้วเหนื่อยเวอร์
ก็วิ่งนี้เหนื่อยกว่าวะ
วีคนี้ไม่เห็นเหนื่อยเลย
หรอเพราะว่าวีคที่แล้วเหนื่อยกว่านะ
เพราะว่าถ้านอนพอจะไม่เหนื่อยแต่ว่านอนไม่พอไง
ไม่เหนื่อยเป็นไม่เหนื่อยเป็นกินกาแฟแล้ว
กาแฟไม่ช่วยอะไร เพราะว่าวันวันก่อน
เที่ยงเป๊ะแล้วได้นอน
อุ้ยตายรูปใครเนี่ย
กูอ่อย
เพราะวันวันก่อนที่พี่เข้าอ่ะพี่นอนไปแค่สี่ชั่วโมงค่ะแล้วก็เมื่อคืนเข้าทางนี้ไง
เข้าไหน อ๋อ
แล้วเมื่อคืนนอนไปแป๊บเดียวเองก็สองวันรวมกันยังแบบไม่ถึง
ก็สี่ ประมาณ
เหมือนกินข้าวคนเดียวเลย เธอมากกว่าใคร มันมีค่าแค่นั้น อืม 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 เจ้ารู้ไหมทำไมคำนี้กันอร่อย <laughs>
ฉันไม่เคยรู้